ค่ะอันนี้นะคะ เราจะมาจำลองเหตุการณ์สอนนะคะ เพื่อที่จะทำไปพร้อมนักเรียนในการสอนในชั้นเรียนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบจำลองเพราะว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ เราก็จะเลยทำเป็นคลิปเพื่อสอนนักเรียนนะคะค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะมาดองมะม่วงนะคะ เราจะต้องมาเด็ดก้วนออกและล้างมะม่วงให้สะอาดค่ะ เรามาล้างกันเลยค่ะ ก้วนมะม่วงออกแล้วเราต้องล้างน้ำค่ะ ค่ะ การล้างมะม่วงนะคะ เราต้องล้างยางให้สะอาดนะคะ แล้วก็ขัดในแต่ละลูกนะคะให้สะอาด โดยที่เราจะล้างมะม่วงนะคะสักประมาณสองสามน้ำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาล้างกันต่อเลยค่ะ เมื่อเราล้างเสร็จคิดว่าดีแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำออกนะคะ และเปิดน้ำล้างใหม่ ค่ะเราต้องขัดผิวมะม่วงนะคะให้มะม่วงให้ยางมะม่วงนะคะออกเลยให้ผิวสวยที่สุดค่ะเนี่ยค่ะตัวดำๆเนี่ยค่ะเราก็ต้องขัดออกค่ะมันเป็นยางมะม่วงนะคะเราก็ต้องขัดออก ค่ะนี่ก็จะเป็นล้างน้ำที่สองนะคะแล้วก็จะเทน้ำออกค่ะ คิดว่ามะม่วงนะคะสะอาดแล้วคุณครูคิดว่ามะม่วงสะอาดแล้วนะคะ คุณครูก็จะล้างน้ำด้วยล้างมะม่วงนะคะ ด้วยเกลือค่ะ ในตอนนี้ขั้นตอนนี้นะคะ เกลือนะคะ เราจะไม่คำไม่คำนวณนะคะ ว่าจะใส่ปริมาณเท่าไหร่ใส่ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนล้างมะม่วงเฉยๆค่ะ เกลือนะคะ จะช่วยให้มะม่วงนะคะ ยางออกได้ดีนั่นเองค่ะ เราก็จะล้างด้วยเกลือเลย เมื่อเราล้างด้วยเกลือนะคะ คิดว่ามันสะอาดแล้วให้เราอะเทน้ำออกนะคะ และก็ใส่น้ำไปอีกค่ะ เติมเกลือไปอีกรอบนะคะ ต่อมาเราจะมาหั่นมะม่วงนะคะ ให้พอดีคำที่เราจะใส่ในดองนะคะ เราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอดีคำตามที่เราต้องการเลยค่ะ หรือว่าจะหั่นน้อยหั่นใหญ่ตามถนัดเลยนะคะ และตามที่ต้องการเลยนะคะ นี่คุณครูก็จะให้มาเป็นประมาณนี้นะคะ คุณครูก็จะเอาเราก็จะเอามาแช่น้ำเกลือในที่เราแช่ไว้นั่นเองนะคะ เอาเมล็ดออกด้วย ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ เปลือกมันไม่ได้ขมนะคะ เพราะว่าเป็นมะม่วงที่ไม่ใช่มะม่วงแก่ค่ะ มันไม่ขม ค่ะต่อมานะคะ เมื่อเราหั่นมะม่วงเสร็จนะคะ เป็นชิ้นๆตามชิ้นที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างๆมันอีกรอบนะคะ แล้วเพื่อที่จะเอาน้ำยางออกนะคะ แล้วก็เทน้ำออกอีกรอบนั่นเองค่ะ เราก็จะเปิดน้ำใส่นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ น้ำปริมาณหนึ่งลิตรในนี้นะคะ ก็จะใส่เกลือนะคะ เพื่อแช่มะม่วงนะคะ เพื่อให้ยางออกนะคะ แช่ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ต่อสองช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ ในการแช่มะม่วงนะคะ เราก็จะทำการคลุกๆนะคะ แล้วแช่มะม่วงอย่างนี้นะคะ ไว้ยี่สิบนาทีนะคะ แล้วยี่สิบนาทีแล้วเรามาดูกันค่ะว่ามะม่วงจะเป็นอย่างไร เรานะคะแช่มะม่วงไว้ครบเวลาที่เรากำหนดแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมน้ำปูนปูนแดงนะคะ เพื่อจะเอามาแช่อีกรอบค่ะ เพื่อล้างยางออกนั่นเองค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นปูนแดงนะคะ เพื่อใช้สำหรับล้างมะม่วงนะคะ เพื่อล้างยางมะม่วงออกนั่นเองค่ะ เราก็จะผสมนะคะ เพียงครึ่งช้อนช้อนโต๊ะครึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ ผสมกับน้ำไปเลยค่ะ เราแช่น้ำปูนแดงนะคะ เพื่อให้ยางมะม่วงนะคะ ออกด้วยดีนะคะ ค่ะเมื่อเราเมื่อปูนแดงละลายแล้วนะคะ เราก็จะเอามะม่วงที่อยู่ในนี้นะคะ นำไป ค่ะเราก็จะแช่น้ำ ปูนแดงนะคะ ไว้สักประมาณสิบนาทีค่ะ ค่ะขั้นตอนล้างขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำน้ำปูนใสไอ้มะม่วงที่อยู่ในน้ำปูนใสนะคะ มาล้างน้ำสะอาดออกอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะเมื่อเราล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำออกค่ะ ค่ะในปริมาณมะม่วงของเรานะคะสามกิโลนะคะเราจะใช้ เกลือนะคะ ปริมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อคลุกเคล้าให้มะม่วงนะคะ เข้ากับเกลือค่ะ ในในส่วนนี้นะคะ ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ ทุกคนว่าจะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่นักเรียนศึกษามา แต่คุณครูนะคะจะใช้เพียงสองช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้นะคะมะม่วงของเรานะคะเค็มเกินไปนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะทำการคลุกเคล้าเกลือให้เข้ากับมะม่วงของเราเลยนะคะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำให้มะม่วงของเรานะคะ มีความที่แบบว่าไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปด้วยนะคะ เราก็จะแช่ไว้อย่างนี้สักพักนะคะ จนน้ำเปรี้ยวมันออกนั่นเองค่ะในขณะที่เรารอมะม่วงนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำเปรี้ยวของมะม่วงนะคะ ออกนะคะ เราจะมาทำการทำน้ำเชื่อมกันก่อนเลยค่ะ ค่ะ เราจะใส่น้ำทั้งหมดนะคะหนึ่งลิตรนะคะ เพื่อจะทำน้ำเชื่อมของเราค่ะ ค่ะอันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำหนึ่งลิตรนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งเตากันต่อเลยค่ะ เราจะเปิดไฟกลางๆนะคะ ไม่แรงมากและไม่เบามากนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนที่น้ำกำลังเดือดนะคะ เราจะใส่เกลือต่อลิตรนะคะ ลิตรหนึ่งน้ำลิตรหนึ่งนะคะ จะต่อเกลือสองช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใส่ลงไปเลยค่ะ ในปริมาณเกลือนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อตัด รสชาติของการเค็มนะคะสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่ที่นักเรียนนะคะ ว่าจะหาข้อมูลมาอย่างไรหรือว่า จะต้องการให้มะม่วงของเรานั้นหวานขึ้นไหมแค่นั้นค่ะ ค่ะในเราก็มาดูน้ำเชื่อมของเรานะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะพักให้น้ำเชื่อมนะคะของเราเย็นตัว ในขณะที่เราพักนะคะ ให้น้ำเชื่อมของเราเย็นตัว เราจะไปเอามะม่วงใส่โหลกันก่อนเลยค่ะ ไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงที่เรา แช่น้ำแช่เกลือไว้นะคะ เราจะนำมาใส่เลย ค่ะนี่นะคะ เราจะใส่มะม่วงนะคะ ให้เต็มพอดีของโหลขวดขวดโหลเราเลยนะคะ ณ ขณะนี้นะคะ เราก็จะมารอน้ำเชื่อมของเราเย็นตัวกันค่ะ เพื่อจะเอามาเทใส่นี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองค่ะ ค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือเทน้ำเชื่อมนะคะ ลงโหลของเรานั่นเองค่ะ นี่นะคะ น้ำเชื่อมที่เราพักไว้ให้เย็นนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เรามาเทกันเลยค่ะ จะเทให้เต็มเลยนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็น เราก็จะมาพลิกฝานะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นหน้าตามะม่วงดองเกลือของเรานะคะ เรารอเวลาอีกสองวันนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาเปิดดูนะคะ และว่ามะม่วงของเรานะคะกินได้หรือยังนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะคุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อกลุ่มนะคะไปติดที่ขวดโหลของเราค่ะว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนนะคะ ในชั่วโมงถัดไปนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่ามะม่วงของเราจะเป็นหน้าตายังไง แล้วเราก็จะมาตัดสินกันนะคะ ว่ามะม่วงของกลุ่มไหนนะคะ มีหน้าตาที่สวยงามนะคะ และตามที่ครูบอกเกณฑ์มาตั้งแต่แรกนะคะ ว่ามีความสวยงามมีรูปร่างที่ดีนะคะ แล้วก็มีแบบเสร็จสมบูรณ์หรือเปล่านะคะแล้วเรามาดูอ่าเราก็ทำมะม่วงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมะม่วงดองเกลือของเราได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว อันต่อมานะคะครูจะมีการถามนักเรียนนะคะ เพื่อเป็นให้คะแนนเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้กำลังใจนักเรียนนะคะ ในการทำมะม่วงค่ะอ่าเราการทำมะม่วงของนักเรียนนะคะ มีอุปสรรคอย่างไรหรือเปล่าอ่ากลุ่มไหนมีอุปสรรคอะไรนะคะ ยกมือได้เลยนะคะ ยกมือตอบคุณครูได้เลยค่ะ ว่ามีอุปสรรคในการทำอะอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรนะคะอ่าค่ะ อ่าคำถามต่อมานะคะครูจะถามเกี่ยวกับอัตราส่วนนะคะ ในการทำมะม่วงดองเกลือของเรานะคะอ่าครูใช้น้ำกี่ลิตรคะในการทำน้ำเชื่อมอ่าใครมีคำตอบนะคะ เตรียมคำตอบไว้เลยนะคะอ่าต่อมาข้อที่สองคำถามที่สองนะคะครูจะถามว่าครูใช้น้ำจำนวนกี่ลิตร ต่อปริมาณเกลือจำนวนกี่ช้อนโต๊ะอ่าอัตราส่วนของน้ำต่อเกลือเนี่ยเท่าใดนะคะอ่านักเรียนรู้คำตอบนักเรียนเตรียมยกมือเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะบอกข้อคำถามเลยสามนะคะคำถามที่สามนะคะ ก็จะถามว่าครูใช้ปริมาณน้ำกี่ลิตรต่อ ปูนปูนแดงนะคะ ที่ครูใช้ในการล้างมะม่วงค่ะ กี่ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะอ่าครูก็ถามอัตราส่วนข้อสามข้อถามอัตราส่วนของปริมาณน้ำนะคะ ต่อปริมาณปูนแดงนั่นเองค่ะ อ่าพอหรือยังคำถามพอหรือยังคะพอแล้วเนาะเดี๋ยวเราเอาไปเอาค่อยไปเขียนลงในข้อมูลนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนกิจกรรมที่นักเรียนทำนะคะ ในใบกิจกรรมที่สองนะคะ เพื่อบันทึกนะคะ และเขียนว่านักเรียนนะคะ ใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ปริมาณของมะม่วงปริมาณของน้ำปริมาณของเกลือและปริมาณของปูนแดงนะคะ เท่าไหร่ในการทำมะม่วงดองเกลือของนักเรียนในครั้งนี้นะคะ เพื่อที่เราจะมาประเมินกันนะคะ ในสัปดาห์หน้าหรือว่าชั่วโมงถัดไปนั่นเองค่ะ ว่านักเรียนนะคะ ผลงานของนักเรียนจะออกมาเป็นยังไงคะเรามาลองดูกันนะคะว่าผลงานของนักเรียนจะเป็นอย่างไรค่ะอ่าใครมีคำใครมีคำตอบหรือใครมีคำถามอะไรถามคุณครูได้เลยนะคะ ตอนนี้ ใครมีคำคำถามอะไรไหมคะ อ่าถ้าไม่มีคำถามนะคะครูก็จะขอจบการสอนการทำมะม่วงดองเกลือไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ